เอาละครับคุณผู้ชมผมไปเจอโพสต์หนึ่งนะครับก็ได้มีการโพสต์ว่า คิดเห็นอย่างไรนะครับรองนายกกัมพูชานะครับออกมาเรียกร้องถึงงบการศึกษา ทุนเรียนฟรีและสวัสดิการที่เด็กเขมรจะได้รับฟรีขอให้ไทยปฏิบัติคงเดิมนะครับก็ประมาณว่าเรียกร้องนะครับก็คำมั่นสัญญาที่ไทยเคยให้ไว้ไม่สามารถยกเลิกได้ ไม่ว่าวันนี้หรือในอนาคตไทยก็ต้องให้เด็กนักเรียนกัมพูชาข้ามมาเรียนในฝั่งไทยได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรที่จะ แสดงความคิดเห็นอะไรมากมายนะครับผมก็เข้าใจนะครับว่าการศึกษาของเด็กนักเรียนเนี่ยมันสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของไทยเองหรือเป็นของกัมพูชาเองนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการที่ ฝั่งเขมรเนี่ยนะครับมาทำแบบนี้กับประเทศไทยนะครับซึ่งมันไม่สมควรและมันไม่เหมาะสมด้วยนะครับ โอเคละถ้าไทยยอมรับให้เด็กนักเรียนเนี่ยเข้ามาเรียนนะครับในฝั่งไทย แล้วสิ่งที่ได้กลับคืนมาพอวันหนึ่งเด็กนักเรียนเรียนจบเสร็จ ไปทำงานหรือกลับไปอย่าง ฝั่งกัมพูชาหรือเติบโตขึ้นมาเนี่ย เขาจะคิดกับไทยแบบไหนล่ะครับ จะคิดว่าเราเนี่ย ให้โอกาส ให้ทุนเรียนฟรีให้การศึกษาต่างๆเขาจะคิดแบบนี้ไหม เหมือนอย่างที่ผ่านมาอันนี้เราต้องทบทวนคำถามนะครับว่าทางฝั่งเขมรเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโรงเรียนให้นักเรียนเรียนนะครับจะให้เรียนฟรีเลยก็ได้หรือจะเรียนการศึกษาอะไรต่างๆนานา ได้หมดนะครับแต่ทำไมวงเล็บจะต้อง อยากให้ฝั่งนู้นเข้ามาเรียนฝั่งไทยเพราะอะไรครับ เพราะประเทศไทยมันเจริญกว่าเขมรอันนี้เรื่องจริงที่ต้องยอมรับนะครับปฏิเสธไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองเข้ามาคอมเมนต์แล้วพูดคุยกันดูนะครับอันนี้ผมข้อมูลนี้ผมก็ยังไม่ยืนยันนะครับว่าการโพสต์ที่คนอื่นเขาโพสต์เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงไหม แต่ผมขอตั้งคำถามไว้แล้วกันนะครับว่า ถ้าเป็นแบบนี้ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองเข้ามาคอมเมนต์นะครับ
ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆของทางช่องนะครับ